โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมโฮจุนไดชิแล้วตอนนี้ผมอยู่กับใครครับ
เนี่ยครับ
อยู่กับใครนะครับ
โรบิน
โอเคครับอยู่กับโรบินนะครับ
โรบิน
วันนี้ผมมีจอยนะครับผมเล่นจอยเป็นจอยแบบนี้เลยราคาไม่กี่บาทแล้วก็ผมมาเล่นเกมนี้กับโรบินสุดหล่อเพื่อน love ผมเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลดอันนี้ให้มันลงสักนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไป โอเค ตอนนี้เข้ามา ยี่สิบสาม คนแล้วนะผม ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก คนละ รอเวลาข้างบน แปด วิครับผม ดูซิว่า ใครจะเป็นที่หนึ่ง ไม่ผมก็โลใหม่ก็จะเป็นที่หนึ่ง
อ้าวเป็นไม่ใช่ผู้กำกับแล้วมาพวกคุณจะรอดเลยหรือเปล่าตอนนี้ครับ
ดูสิครับว่าผมกับเขาใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกันนะครับผม คำว่าเวตึงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ แต่ผมเล่นใช้จอยนะครับผมซึ่งผมก็เพิ่งหัดเล่นเลยผมไม่ได้เล่นเลยครับเกมนี้ ผมลงคลิปล่าสุดแต่ว่าโอ้ยผมตก
ผ่านแล้ว
ผมลงคลิปล่าสุดแต่มันติดลิขสิทธิ์อะครับทุกคน
โอ้ยเอาเฮ้ยใครใครมันปั่นครับเนี่ย
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
มันปั่นครับโอ้ยตก
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ of the year เอา
ตกเฮ้ย ไปเป้า อยู่ข้างใครวะเนี่ย
เอาเอา
แตงกวาดอง
enjoy ครับ enjoy enjoy โดดปุ๊บ
กวาดองอ่ะกวาดองไปไหนกวาดอง
เกาะ อาจจะมีเสียงกุ๊กกักหน่อยนะครับผมจอย
เอาเฮ้ยกูตกเออ
เฮ้ยมันแกล้งเพื่อนว่ะไอ้กล้วยมันแกล้งเพื่อน มาไง ยังไง ยังไง ไปแล้วครับผม
ไม่ผ่านจริงวะ
ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ มากับ อ่า มะเขือเทศฝักยาวหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ เอาเนี่ยมันรอเปิดว่ะ มันรอเปิดว่ะ
โอ้ย
แล้วมันผลักอะไรอะอะไรอะเอาเอาเอาเล่นเหรอ เล่นเหรอ ตีกันเองดีกว่า ตรงเนี้ยเราอะตีกันเองดีกว่า ปุ๊บ
ผ่านรอบแล้วหรือ
ปุ๊บ ไปครับผม ไปครับ โอ้โห อันดับสองครับผม หยุดเค โอ้โห
ผ่านอยู่แล้วโอ้ย
ผมปึ๊กยังไม่ผ่านอีกเหรอครับ ไม่
แม่งดันผมเนี่ย แล้ว โง่แม่งโดนระเบิดกันไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไง แล้วมันเรียบร้อยไง ปิวไปดิน้อง เอ้า โอเค โอ้ย
เอ้า เอ้าเฮ้ยผมแพ้ เอ้าหลุด
รุดนะครับ
แอป ปวดตายเลยตุดอย่างนี้
โอเค
ตามใหม่ดีกว่า